อยู่ที่ถนนนางงาม จังหวัดสงขลาติดกับศาลเจ้าหลักเมือง ขายข้าวสตูร้านเกียรติฟั่งค่ะ เกียดฟั่งมันหมายถึงว่ากลิ่นหอมสะอาด แล้วเวลากินมันหอมกลุ่นด้วยเครื่องยาจีนอะไรเงี้ยสูตรไหหลำโดยเฉพาะเลยกงเป็นคนไหหลำแล้วก็แกก็เป็นกุ๊กแล้วก็อยู่ในเรือฝรั่งแล้วก็ตอนที่กลับมาก็มาทำคือไหหลำนี้ต้นมะพร้าวเยอะมากแกก็ลองมาดัดแปลงมาใส่พวกกะทิก็ผสมผสานให้ลูกหลานกินก็ชอบแล้วข้างๆบ้านแกก็แจกเขาก็ชอบถึงเมืองไทยยันกะทิก็เยอะอีกก็เลยทำคนก็ชอบก็เลยทำขายเรื่อยๆ80 กว่าปีแล้ว
เพราะเกิดจากจินตนาการและการประยุกต์ มันจึงเป็นเมนูเด็ดที่หาไม่ได้ที่ไหนในโลก แม้แต่ที่เมืองจีน
รสชาติมันต้องแบบ เข้าปากคนไทยด้วยก็แกก็เติมเมนูเติมเมนูนี้ให้คนแถวข้างบ้านชิมว่าอร่อยไหมอะไรเงี้ยทำแจกให้เด็กๆแจกข้างบ้านให้กินก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็คนไม่เยอะแถวนี้เมื่อก่อนเป็นคนจีนทั้งนั้น
เริ่มจากการทำแจกอะฮะ กลายมาเป็นการทำขายได้ไงครับ
ก็เนี่ยก็คนเขาเรียกร้องไงก็เริ่มทำเป็นธุรกิจขายเรื่อยๆอยู่ใกล้โรงเรียนจีนด้วยก็คนจีนก็มาชอบทาน
ที่เห็นอยู่บนโต๊ะนี้ราคาประมาณ 190 บาท ประกอบไปด้วยซาลาเปาไส้หมู ลูกใหญ่เท่าหน้าเด็ก ราคา 40 บาท สตูหมูสไตล์เกาเหลา มีเครื่องใน หมูกรอบ เลือด รสชาติกลมกล่อมหอมหวาน กินคู่กับน้ำจิ้มสูตรพิเศษ บรรยายอยู่นี่ยังน้ำลายสอเลยครับ ลูกค้าสามารถสั่งหมูแดง หมูกรอบ และกุนเชียงมารับประทานเพิ่มได้ วันถ่ายทำทีมงานเราจัดกันไปชุดใหญ่ เบิ่นข้าว2จานกันทั่วหน้า
เวลามากินเขาชอบกินแบบอิ่มไปเลยนะแล้วแต่เลยบางคนก็ชอบกินกับอย่างเดียวซอยน้ำบางคนก็ชอบทานข้าว
เริ่มขายกี่โมง
7 โมงเช้าถึงบ่ายโมงพอแล้วแค่นี้อายุก็มากขึ้นได้ออกกำลังกาย happy แล้ว
มาสงขลาไม่ได้ลองชิมข้าวสตูเกียดฟั่งถือว่ามาไม่ถึง แม้จะขายดีเป็นพายุจนแทบทำไม่ทัน แต่เจ้าของร้านและพนักงานทุกคนน่ารัก สั่งเพิ่มเติมข้าวขอน้ำจิ้ม จัดให้ได้หมดด้วยความเต็มใจ และภูมิใจที่ได้ร่วมสืบสานตำนานโอชารสแห่งดินแดนปักใต้ ให้เลื่องลือไกลไปทั่วประเทศ
ก็ขอบคุณช่วยสนับสนุนด้วยช่วยแบบโปรโมทอะไรร้านอะไรอย่างเงี้ยให้คนสงขลาได้รู้จักเพราะอาหารแบบนี้คนไม่ค่อยรู้จักคนก็มาลองลองลองว่าโอเคก็ชอบก็ปากต่อปากก็นั่นแหละลูกค้าเก่าๆที่ไม่ได้มากินก็ฝากก็คิดถึงทุกคนที่หายไปแล้วก็พอมาเจอก็เอ้ย
มาได้นะ
มาได้
สนับสนุนการเดินทางโดย น้ำมันเครื่อง Idemitsu